พี่คะไปในซอยค่ะ
สี่สิบแล้วกัน
โอเคค่ะ
เข้ามา
วันนั้นยังเห็นพี่ขับสำล้ออยู่เลยอ่ะ
โอ้น้องไม่เรื่องงานไม่ยากจนขับขับไปเถอะ
โอเคค่ะพี่
ขึ้นมาแล้วกันพี่เด็กแว้นเก่ากอดดีๆนะเว้ย
อ่ะ พี่ขับดีๆนะคะ
ค่ะ
เบาๆก็ได้นะคะ ว้าย พี่ขับรถเที่ยอยู่นะคะเนี่ย
โอ้น้องพี่เด็กแว้นเก่าไม่ต้องกลัว
พี่รอดมาได้ไงอะคะ
ไอ้นะคะ
รอดมาถึงทุกวันนี้ได้ไงคะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องลูกค้ามาตลอดอะ
หนูจะถึงบ้านไหมคะ พี่พี่ระวังค่ะรถข้างหน้าเปิดไฟเดียวแล้วค่ะ